บาง ลมสุริยะจะส่งผลรบกวนสายไฟฟ้าแรงสูงคลื่นวิทยุบนโลกให้เกิดการขัดข้องแต่ในขณะเดียวกันลมสุริยะก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์แสงเหนือแสงใต้อันงดงามที่บริเวณขั้วโลก ลักษณะพื้นผิวของดวงอาทิตย์นั้นจะเห็นภาพปรากฏที่เรียกว่าจุดดำบนดวงอาทิตย์หรือ Sunspot เป็นบริเวณสีคล้ำบนตัวดวงหรือบนชั้นโฟโตสเฟียร์ โดยมีส่วนกลางดำคล้ำกว่าเรียกว่าเงามืดหรืออัมบรา ส่วนรอบๆมีสีจางกว่าเรียกว่าเงาสลัวหรือเพนัมบราบริเวณจุดบนดวงอาทิตย์นี้ไม่ได้มืดหรือดับไปดังที่บางคนเข้าใจที่จริงแล้วจุดเหล่านี้มีความสว่างและมีความร้อนสูงมากบางจุดมีอุณหภูมิสูงถึง 3,800 เคลวิน แต่ที่เห็นว่ามืดเป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดจากแสงสว่างที่จ้ากว่าของชั้นโฟโตสเฟียร์ตัดกับจุดนี้ จึงทำให้เรามองเห็นเป็นจุดดำ รูปร่างและขนาดของจุดดำเหล่านี้จะแปรเปลี่ยนไปตลอดเวลาจุดดำอาจจะเกิดขึ้นแล้วหายไปภายในไม่กี่ชั่วโมงหรืออาจจะคงอยู่หลายๆเดือนก็ได้ ขึ้นอยู่กับขนาดของจุด นอกจากนี้จุดดำยังเคลื่อนที่ไปตามการหมุนรอบตัวเองของดวงอาทิตย์อีกด้วยดังนั้นจุดดำจึงมีจำนวนที่ไม่แน่นอน แต่จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงทุกรอบ 11 ปีซึ่งรู้จักกันในชื่อของวัฏจักรสุริยะหรือ Solar Cycle ที่บริเวณจุดดำซึ่งเป็นบริเวณที่เป็นขั้วของสนามแม่เหล็กแบบคู่ขั้ว อาจมีการระเบิดรุนแรงที่เรียกว่า Solar Flare ซึ่งให้พลังงานสูงมากอาจประมาณได้เท่ากับระเบิดไฮโดรเจนขนาด 100 เมกะตันจำนวน 1 ล้านลูกรวมกัน โดยการส่งพลังงานออกมามักอยู่ในย่านความถี่ของอัลตราไวโอเลตและรังสี X อุณหภูมิของ solar flare จะสูงหลายล้านเคลวินและส่งอนุภาคประจุไฟฟ้าที่มีพลังงานสูงกว่าปกติออกมาอย่างมากมาย เกิดเป็นลมสุริยะที่มีกำลังแรงผิดปกติจนสามารถเรียกได้ว่าเป็นพายุสุริยะหรือ solar storm เลยทีเดียว นอกจากนี้ในบริเวณจุดดำบนดวงอาทิตย์ยังอาจเกิด Coronal Mass Ejection หรือ CME ขึ้นได้ โดยเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์มีการปลดปล่อยมวลออกมา อนุภาคไฟฟ้าพลังงานสูงจะถูกปลดปล่อยออกมาด้วยความเร็วสูงนับพันกิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งช้ากว่าความเร็วแสงมาก สนามแม่เหล็กแบบคู่ขั้วจากจุดดำขยายตัวออกไปในโคโรนา จากนั้นสนามแม่เหล็กทั้งสองขั้วจะเคลื่อนเข้าหากันอีกครั้ง จุดที่สนามแม่เหล็กเคลื่อนเข้าหากันจะค่อยๆลอยสูงขึ้น และขับให้มวลส่วนหนึ่งของดวงอาทิตย์หลุดออกมาด้วย มวลสารพวกนี้คือพลาสมาอันเป็นโมเลกุลที่แยกออกจากกันด้วยพลังงานอันมหาศาล เป็นโปรตอนและอิเล็กตรอน ซึ่งต่างก็มีประจุไฟฟ้า อิเล็กตรอนซึ่งเดินทางเร็วกว่าโปรตอนมีประจุไฟฟ้าลบ เมื่อมาถึงบรรยากาศโลกก็ทำให้เกิดปฏิกิริยากับโมเลกุลในชั้นบรรยากาศ จนเกิดปรากฏการณ์แสงเหนือแสงใต้บนโลกแถบขั้วโลกเหนือและใต้ ส่วนอนุภาคโปรตอนซึ่งมีประจุบวกนั้น มีมวลมากกว่าอิเล็กตรอนเป็นพันเท่า จึงสามารถก่อให้เกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนยานอวกาศ รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้บนโลกเราได้อย่างรุนแรง เนื่องจากผลกระทบอันรุนแรงของปรากฏการณ์อนุภาคไฟฟ้าพลังงานสูงดังกล่าว นักวิทยาศาสตร์จึงจำเป็นต้องศึกษาความเร็วของการเคลื่อนตัวของ CME และคาดการณ์ล่วงหน้าเพื่อเตรียมตัวรับมือ มิให้เกิดความเสียหายขึ้นแก่โครงการในอวกาศ รวมทั้งศึกษาไปถึงผลกระทบอันอาจจะเกิดขึ้นต่อชั้นบรรยากาศโลกได้ในอนาคต สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์นี้ดำเนินมาแล้วเป็นเวลาประมาณ 5,000 ล้านปี ซึ่งเท่ากับอายุของดวงอาทิตย์ผ่านพ้นไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่ดวงอาทิตย์ก็ยังมีเวลาเหลืออีก 5,000 ล้านปี ที่จะส่องสว่างเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะของเรา นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าในอีก 5,000 ล้านปี ดวงอาทิตย์จะจบชีวิตลง โดยเมื่อดวงอาทิตย์เผาไฮโดรเจนไปเกือบหมด ก็จะเริ่มไม่สมดุลทำให้ผิวนอกขยายตัวออกและสว่างมากขึ้นด้วย บางทฤษฎีบอกว่าขนาดของมันจะใหญ่ขึ้นจนกลืนโลกเข้าไป ในขณะที่บางทฤษฎีบอกว่ามันจะเป็นดาวยักษ์เล็กและดันวงโคจรของโลกให้ไกลออกไปกว่าปัจจุบัน จากนั้นก็จะเริ่มเผาฮีเลียมและกลายเป็นดาวยักษ์แดง แล้วเปลือกนอกจะขยายออกไปเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ส่วนแกนกลางจะยุบเป็นดาวแคระขาวมีขนาดประมาณ 1.5 เท่าของโลกอีกหลายแสนล้านปีต่อมาก็จะกลายเป็นดาวแคระดำและหมดแสงในที่สุด รังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ดวงอาทิตย์ส่งมานั้นมีด้วยกันหลายความถี่ รวมทั้งรังสีที่อยู่ในรูปของแสงที่มองเห็นได้ ซึ่งเรามองเห็นเป็นสีขาว ทั้งที่จริงๆแล้วแสงแต่ละสีมีความยาวคลื่นแตกต่างกัน หรือที่เราเรียกว่าสเปกตรัม พลังงานที่แผ่ออกมาจากดวงอาทิตย์ส่วนมากเป็นรังสีในช่วงนี้ และเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญช่วยในการสังเคราะห์แสงของพืช แสงจากดวงอาทิตย์จึงเป็นดั่งชีวิต พลังงานจากดวงอาทิตย์จึงเป็นทรัพยากรอันล้ำค่าต่อสรรพชีวิตบนโลก มนุษย์จึงต้องศึกษาเกี่ยวกับดวงอาทิตย์โดยแข่งขันกันอย่างไม่หยุดนิ่ง เพราะยิ่งค้นพบมากเท่าไหร่ เรายิ่งอาจมีโอกาสคาดเดาอนาคตของดวงอาทิตย์และสรรพสิ่งในระบบสุริยะได้ใกล้เคียงมากขึ้นเท่านั้น อีกประการหนึ่งคือการศึกษาเพื่อให้สามารถนำทรัพยากรจากดวงอาทิตย์มาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะในอนาคตซึ่งพลังงานจากปิโตรเลียมกำลังจะหมดไป การใช้ประโยชน์จากพลังงานทางเลือกอื่นๆยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้น ทั้งการใช้พลังงานจากพืช พลังงานน้ำ และพลังงานลม ดังนั้น การใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีไม่จำกัดจึงน่าจะมีบทบาทเป็นพลังงานหลักชนิดหนึ่งในอนาคตโดยเฉพาะของประเทศไทยเรา แต่เราทุกคนก็มีหน้าที่สำคัญในการช่วยกันประหยัดพลังงานตั้งแต่วันนี้ รวมไปถึงเลือกใช้พลังงานทางเลือกจากธรรมชาติให้มากขึ้น เพื่อให้ทรัพยากรบนโลกมีเหลือพอสำหรับทุกๆคนในอนาคต และเพื่อให้โลกใบนี้อยู่กับเราไปอีกนานแสนนาน